สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกแล้วนะคะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องแม่ครัวบ้านนอกสิเฮ็ด กับข้าวอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดไอ้ปลากระพงฉู่ฉี่เนาะค่ะเนาะ ปลากระพงฉู่ฉี่แม่ครัวบ้านนอกคิดอยากเนาะค่ะก็เลยสิเฮ็ดแต่ว่าบ่เฮ็ดเบิดโตตัดเอาแต่เครื่องหัวตัดแต่เครื่องหัวมันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดปลากระพงฉู่ฉี่ ใส่แว่นตัวนี้คือ มองมันนี่คือนี่มองนี่คือคนบ่มีตา <laughs> คนบ่มีตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะไปเฮ็ดนำกันค่ะพี่น้อง ค่ะนี่ค่ะพี่น้องปลากระพงเนาะ นี่ปลากระพงเครื่องหัวเอาเครื่องเดียวนะพี่น้องเนาะ เอาเครื่องเดียวเอาครึ่งเดียวนะคะพี่น้องเดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกก็สิเอา เครื่องนึงตัดไว้เนาะค่ะ โอ้เครื่องนึงลูกสาวเฮ็ดกินไปแล้วนะคะพี่น้องเหลือ เครื่องทั้งนี้เนาะ คนบ่หลายเนาะค่ะพี่น้องคนแค่ กินสี่คนหนึ่งเนาะค่ะกินคนหนึ่ง กินกับข้าวมันก็บ่มีอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องคันเฮ็ดเบิดโตมันก็มันกินบ่เบิดแต่พี่น้องมันก็เป็นแบบว่าเฮาเบื่อซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งแม่ครัวเฮ็ดนะคะเนาะ ค่ะพี่น้องเอากะทิลงไปแล้วนะคะเนาะ กะทิลงไปแล้วนะคะพี่น้อง กะทิลงไปแล้วแม่ครัวบ้านนอกสิเอา เครื่องลงนะคะเครื่อง ซื้อมานะคะแล้วก็มา นี่นะคะ มาตำเพิ่มจักหน่อยนะคะมาปรุงเอานั่นเอานี่ใส่นะคะ เปิดไฟแห้งจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ หอมนะคะพี่น้องเนาะ ฉู่ฉี่ ใส่พริกจักหน่อยนะคะพี่น้องเพราะว่าสิกินน้ำมันกินน้ำมันนำกินตอนมันนำเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันก็คลุกเข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผัดให้มันหอมนะพี่น้องเนาะ ผัดให้มันหอม ผัดน้ำมันผัดน้ำมันอันนี้ให้มันหอม หัวกะทิเนาะค่ะพี่น้องเนาะผัดหัวกะทิให้มันหอมเนาะ เติมค่อยเติมกะทิไปทีละหน่อยนะพี่น้องเนาะ ให้มันหอม ปรุงเครื่องค่ะพี่น้อง ใส่อันนี้นะคะ ของมักเนาะ <laughs> ของมักเหรอ พี่น้องอาจารย์ขั้วมันนอกว่าไปแต่อยากหัวเนาะไปสิว่า ใส่อันนี้นะคะซอสปรุงรส นะคะพี่น้อง น้ำตาลนะใส่ไอ้นี่นะคะ รสดีลงไปหน่อยนึง น้ำปลา กะเอาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ไม่คั่วบ้านนอกเป็นอีหยังที่กา เป็นอะไรที่กะเอาเนาะพี่น้องเนาะ ล้างแล้ว ตาลใส่น้ำตาลทรายเนาะค่ะพี่น้อง ออกหวานๆจักหน่อยนะพี่น้องเนาะมันต้องแซ่บเนาะ หวานหวานไทยๆเนาะค่ะ หอมเลยพี่น้องหอมไปทั่วทีบทั่วแดน <laughs> หอมไปทั่วทีบทั่วแดนเลยนะคะ นะคะพี่น้อง ใส่นี่คน สาวไอแฮกไอแฮก นะคะพี่น้อง ขั้วมันนอกก็สิเอา ปลาใส่นะคะพี่น้อง ใส่ไปทั้งหัวเลยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะพี่น้อง ใส่ไปจังซี่นะคะ ใส่ไว้นะพี่น้อง ยกขึ้นจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง โห้ยจักหน่อยเนาะค่ะ แล้วแม่ครัวบ้านนอกสิไปเก็บ ใบบักกูดอยู่หน้าบ้านอยู่นี่ก็มีอยู่ค่ะแต่แม่ครัวบ้านนอกสิเอา สดๆเนาะค่ะเนาะเอาแบบอยู่ต้นเลยมาซอยใส่เนาะพี่น้องมันจังสิอร่อยเนาะค่ะเนาะ นะคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกไปเก็บมาแล้วนะคะเดี๋ยวสิหั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะสิซอย ฝอยๆเนาะค่ะบ่เด็ดเป็นใบใส่เด้อพี่น้อง ซอยฝอยๆใส่เนาะค่ะ นี่ ยกมาทางนี้นะคะพี่น้อง พี่น้องเห็นไหมคะ เดี๋ยวเพิ่นสิไหม้เนาะค่ะเนาะ ค่อยกลับนะพี่น้องเนาะ คือ ซอย ฉู่ฉี่นะคะ ใส่ กะทิไม่ค่อยนอกใส่ให้มันใส่เพิ่น มันนะคะพี่น้องแต่ว่าขั้วบนอกบ่เอาลาดจังซี่ดอกเอาใส่ไปจังซี่เลยนะคะบ่ลาด ใส่ไปจังซี่เลยทีเดียวแล้วเลยเนาะ แต่ซอยใบมะกรูดใส่นะคะพี่น้อง หอมๆ ที่รับมีดแม่ครัวบ้านนอกคือปากโคกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะคะ เดี๋ยวใส่ใบมะกรูดใส่ เพราะว่าถ้าเราซอยใส่สิเราก็กินได้นะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าถ้าเฮ็ดเป็นใบใส่ก็สิบ่ค่อยกินกันเนาะ หอมหอมพี่น้องเอามาจากต้นใหม่ๆเนาะ หอมอีหลี พี่น้องใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะพี่น้อง ใส่หอมๆไปเลย หอมอีหลีเด้อพี่น้อง หอมหอม คอยคนข้างล่างนำเด้อค่ะพี่น้องเนาะเพื่อที่ว่ากะทิ สิบ่ไหม้ก้นเนาะพี่น้องเนาะ อันบ่ค่อยอันบ่คนมันสิไหม้ก้นเนาะพี่น้องเนาะ พักไว้เนาะพี่น้องมันยาวเนาะมันสิยาว ค่ะสิได้แล้วนะคะพี่น้องเนาะสุกแล้วซิมแล้ว อร่อยนะคะแซ่บแซ่บพี่น้องหอมคลุกกับข้าว นะคะ เนี่ยค่ะได้แล้วนะคะ แล้วก็นอกก็สิปิดไฟเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปึ๊บปิดแล้วนะคะพี่น้องหาจานมาใส่ไป โอ้คนจานจนเมื่อยพี่น้อง <laughs> คนจานจนเมื่อยนะคะพี่น้อง <laughs> ได้แล้วค่ะพี่น้องได้แล้ว นี่ค่ะ อึ๊บนะคะ อึ๊บ พี่น้อง ฉู่ฉี่ปลาก็จะเฮ็ดแนวนี้นะ ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปคั่วมันเอาอันนั้นมาใส่ ผักชีมาโรยจักน้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะได้มาแล้วพี่น้องผักชี โรยหน้าแค่นั้นนะคะ บ่ใส่หลายพี่น้องเดี๋ยวมันสิไปตัดกันกับ ใบมะกรูดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่แค่นี้ก็พอนะคะพอให้มัน ดูสวยงามนะคะพี่น้องเนาะ แค่นี้ค่ะ นี่ค่ะ ฉู่ฉี่ปลากระพงนะคะค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมนะคะเขามาติดตามนะคะ พี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ